เออโอ้ยโอ้ยโอ้ใช่นี่ โอ้ย มันรูปรูปลงมือนี่นี่
มาลุงฮะ
โอ้ยเนาะ ก็ได้อยู่รอบเลย ว้าว คักบ่ คักเนาะ
ครับ
<laughs> ยาวยาวยาว โอ้ คักอยู่ โอ้อ่าโอ้ อ่า เข้าขึ้นมันได้แล้วเถื่อเช้าสอบ อ่าเมียก็เช่าแหละ
โดย
อ่ารถก็ได้เลย
โดย
ลุยรู้ได้ป่ะนี่ อ่าระวังตะเขียวเลย <laughs> ลุยหลายจะได้เก่งถึก
เออขอบขอบใจเด้อพ่อแม่ทั้งภายในและต่างประเทศ
อืม
ที่ช่วยเหลือตั้งแต่เริ่มต้นที่จนฮอดปลายแล้ว จนมาเห็นแสงสว่างในมื้อนี้
โดย
จะมาเห็นจุดนี้เขาขอขอบใจนำหลายอย่างสูง
อ่าก็ มอยลาย <laughs> เอ้ย เมื่อยลายเมื่อยลาย อ่ะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้กะ อ่าโตวันศีลมันพระบ่น่ะ ไอ้คันมักเบงสบายดีโต เออ มาหาทั้ง
ไปไปลูก
สาวนา สาวเหล่บ้านหน้ามื้อนี้ เออพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมโทร เพิ่นโทรไปบอก เพื่อนรถไถแล้วเด้อว่าซั่น พี่น้องเอ้ย เออ ได้เพื่อนรถไถใหม่ก็บอกหมู่ โอ้ดีใจ
ของบ่าวให้บอก
เอ้าแม่นบ่ซะเออ
สบายด
ลืม
ี
ลืมให้บ่เนาะสบายดีเด้อ พี่น้องเอ้ยป้างามอีหลีเนาะ
โดย
โอ้อ่องตองอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
เอ้อโธ่ เอ้า เฮ็ดหยังหมุนยุกอยู่สบายดี
ต่อโซลดนะน้องเฟซบุ๊ก
อืมโทรขาด
โดย
เออกินข้าวกินปลาแล้วบ่มื้อนี้เอ้า
กินแล้ว
อันนี้กินเอาเมื่อก่อนใช่ เอากินแหละเนาะ
<laughs> โดย
ล่ะ อ่าโดยโดยพี่น้องเอ้ย มานั่งพี่จี้ นั่งไกลกันแท้เหินห่างแท้ เห็นมาบ่ได้มาโดนก็เครียดให้กันบ่
บ่ได้เครียดได้ให้แหล้
เออจันว่า
ว
เป็นจังไดแล้วข้าวแล้วน้ำแล้วบ่
ยังมา
ยัง
ยังอยู่
ยังแล้ว
โดย ยังเอาไปเกี่ยว
มันได้สุกบ่
ยัง
ยัง
เอาเลย
ใส่ข้าวกลาง
มาพี่น้อง้
โอ พอแล้วซะ หมู่แล้วเบิดแล้ว
บัดเตียงแล้วหรอบ่
ยัง
มา
แล้ว แล้วแต่เขาดอ
โดย
อ่า
พวกน้องใส่ข้าวงั้นบ่ได้ใส่ข้าวดอ
อ้าวผัวไม่ใช่เกากลางเมียไม่ใช่เขางั้นสรุปได้ไหนเดี๋ยวนี้
มันช่องยางงั้น
สองอย่างเลย
แบบเขากลางเขางั้นแต่เขากลาง
อืมคือเอาหล่าเอาลอยแท้ นั่นบ่มันทางเขายากบ่
ทางยากแบบมัน
อืมให้หมูเกี่ยวแล้วไปก่อน
อยู่กลางหมู่แล้ว
เออเมียนแล้วถูกต้องแล้วเถอะ
ทันแล้วก็อืมบ่ได้คอยเอาเขามา
อ่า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 
ทาอีกทาหมู่แล้วอีก
อ่ายากได้เนาะ
เออ
อ่าเกี่ยวยากได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน อ่าเข้าบ่ได้เลยบ้านอยู่ใน เออ เรียบร้อยเฮ็ดรถไถติ
แล้ว
โดย
ปะช่อยเอาเองบ่ไม่ตอกของตาก็ได้
แล้วจ้างเพิ่น
อืม
เขามีเครื่องช่อยเครื่องเฮ็ด
เฮ็ดนี่ก็จ้างเพิ่นบ่หรือเฮ็ดเอง
จ้างเพิ่นแหล้ว
อื
แบบจ้างคนในบ้านนั่นแหละข้างนั้น
ม เบิดเท่าไรรวมเบิดหันเพิ่นสิเป็นรูปเป็นร่างว่าซั่น
สองล้านปลาย
สองล้านปลาย
บ่พออีกบ่าวเอ้ย
เพิ่น
ซื้ออยู่ซื้อกินนะ
อืม
เพิ่นมาก็ซื้อของอยู่ของกินเพิ่น
อ่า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  สองล้านปลายประมาณตกอยู่สี่ห้าพันเนาะ
อ่า
อ่าเกือบเป๊ะเลยเงินข่อยให้ดิ
เกือบเป๊ะ
โอ้
<laughs> แต่บ่
ย
เหลือ
พอ
อืม
แต่บ่พอเงินบ่าวให้
บ่พอเท่าไหร่
โดย
บ่พอเท่าไหร่เบิดเท่าไหร่แหละ
หมดสองล้าน
ใกล้เคียงกันแหล้วบ่ได้
สองล้านเอ็ด
อ่าสองล้านเอ็ดก็พอละเงินข่อยห้าพัน เอ้
เงิน <laughs> เงินเจ้าให้สี่พันห้า
ย สี่พันห้าบ่
<laughs> โดยบ่ได้ฮอดห้าพัน
เออสี่พันห้า
เหลืออยู่เหลือก็เล็กน้อยแหละ
สี่พันห้าก็เหลือ
พอดีเหลือ
สี่พันห้าเบิ่งข่อยสิคูณให้เบิ่ง สี่พันห้า สี่พันห้าเด้อ เอาไล่ต่ำๆก็ได้นี่นี่มันสองล้านเก้า เกือบเกือบสามล้านพุ่น เออเหลืออยู่เหลือหกเจ็ดแสนพุ่น เออว่าบ่พอว่าไปเลยเอ้
ก็บ่พอ
ย บ่พอแล้วต้องไปซื้ออย่างอื่นเนาะบ่ได้เกี่ยวกับเพื่อนไทย
<laughs> ซื้อของอยู่ของกินนั่นแหละซื้อเพื่อน
<laughs> ก็บ่พอเลย เออก็แนวมันแหล้วเฮ้ยว่า เออได้แล้วสำนั้นก็โอเคแล้ว
เลย
โดย
อืมตาก็เช่ารถไถก็ได้มันสุดแล้วชีวิตนะ เออ คอยถ่ายคลิปมานี่เป็นเทอปีเลย มันบ่ได้ชูมีได้คนในรถไถให้เต็มที่รถจักร
โดย โดย
อืม เจ้าบุญหลายได้เจ้านะ ในรถไถครับผมโอ้ย
โดย
เออกินน้ำคอยขี้ มันเขียวพวงสิบ่มีนะฮะ ร้อนไว้อีกก็เว้นอีก
โดย
ลงให้หน้าให้นั่นครับมีบ่
ก็ดีอยู่
เออ
มาแต่แกไม่ ลังเตากี่ไม่ตัดนี่นะ
อื
ว่าจะมาเฮ็ดกระท่อมใส่เขา
ม อืมอืมอืมกระท่อมใช่เข้า บ่มีกระท่อมใช่เข้าบ่ซั่นน่ะ
บ
บ่
่
แนวของในเฮือน
อันนั้นอันนั้นของไม่เท่า
ใน
โดย
โอ
เฒ่า
้
เพิ่น
แยกกันแล้วบัดนี้
โดย
โดย
เออแยกเฮ็ดไผเฮ็ดมันบ่ไผเอามันบ่
แยกสองปีแล้ว
เออเอาปีตะเก้าไว้ใช่ซะ
ไว้ฝากไว้เล่ากับเจ้า
แล้วก็ พากไว้เล่าเพิ่น
เออไปฝากไว้เอาบัดนี้คำบ่ทันเฮ็ดก็ฝากไว้เล่าข่อยก็ได้
โดย
เออรับฝากอยู่รับฝากอยู่บ่ยากบ่ยาก เออ
คนน้อยก็รับภาคอยู่
โอ้โดยโดยโตสบายดีเด้อเจ้าเจ้า ไผสิบ่อยากได้เนาะมันเป็นหมากเลย ฝากบ่ยากแล้วเฮ้ย เออ
ทีนี้ก็เลยเฮ็ดของเองเฮ็ดน้อยเอาพอใส่
อื ม อืม งามอยู่บ่เลย
รถ
ข้าวน้ำนั่นบ่แม่นรถ
ก็งามอยู่
โอ้
ปีนี้งาม
อันแล้ว อืม โชคดีเด้อเนาะ
เลย
ข้าวก็งามเมียก็เช่า รถก็ได้ ปีเดียวเลยเอ
เลย
โดย
อตัว ก่อนสิลงหน้านะขอมาถ่ายเจ้าเนาะ ก่อนมาหาเจ้าเนาะก่อนประมาณเดือนหนึ่งเดือนสี่เดือนห้าบ่
ก่อนแล้ว ตกเดือนหา
เดือน
เดือนห้า
เดือนหาเดือนหาที่
เดือนห้า จะเข้าเดือนหกเดือนหกแล้วจังเนาะ
เออที่เขาเดือนหก
อืม อืมอืมยังบ่ฮอดปีเลย ยังบ่ได้ฮอดปีเลยพี่น้องเอ้ย คำสิได้เดือนหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด หกเดือนปลายนึง ถือว่าโอ้พี่น้องเอ้ย ดีดีดีให้ไปเบิ่งดูไป พาไปเบิ่งเนี่ยว้าโตพี่น้องเอ้ย โอ้คัก มองออกเลยบ่เนี่ย
โอ้ฟาสิต
บ่เล็กกันได้ เออ เออโอ้ยโอ้ยโอ้ใช่นี่ โอ้ย มันรูปรูปลงมือนี่นี่
มาลุ่มนะ
โอ้ยเนาะ เออเอาเอามันผิดล็อกมัน
นกบ่ใส่บ่เจ็บ
ไม่ใช่บ่เจ็บโอ้ยเออคือจะแบบนี้ แต่ว่าเขานักใช่หรอกป๊าด เจ้าเจ้าบ่เลือกเองนี่ เจ้าบ่อยากได้เอง
ไม่ได้
เออมันแต่ว่านั้นเหมาะเจ้าเนาะสำหรับข่อยว่าจะเจ้าหน่อยนึง สำหรับข่อยนะ ก็ได้อยู่รอบเลย ว้า คักบ่ คักเนาะ
ครับ
<laughs> เออพี่น้องเอ้ย โอ้คักคักคัก เน้นนึบของไม้นี่ไม้ยังนี่ทวกมัน
มีกุ้ง
ไม่กุ้ง ยังอีดีเนาะ
นาสิบสี่
โอ้
แค่หกหก
อืม ใหญ่สิน้องเลยซ้ำที่ใช้เขา
แต่ว่าเขาแกะ เลย
เออ ไปแก่นักบ่ เห็นเมียตุ้ยบ่คือทวกใหญ่แท้
ก็ครับ บ่มักแบบนี้
มักแบบนี้มักใหญ่ๆ <laughs> หนึ่งพอแล้วฉัน เออพี่น้องเอ้ย อืม
เพราะว่ามันเบ้าแล้วก็แลนแลนมันจะ
จากปิว
ปิวมันจะโตน
อืม คักอยู่คักอยู่คักอยู่พี่น้องเอ้ย ได้การได้การ อันนี้ก็นี่คือจากยาวๆเติบเลยนี่เนาะ
สองเมตรสี่สิบ
โอ้โหโต อ่ ยาวยาวยาว โอ้ คักดู แกเมียไปนะวันนี้บ่มื้อนี้นอนเฮือนบ่หรือนอนนา
นอนหน้า
นอนนา
เลย
สิออกไปนาพวกนี้น่ะ
ออกหน้าแล้ว
ปาโตพี่น้อง
เพราะว่าอยู่หุ่นประจำนี่
มาเฮ็ดอันนี้ชื่อนี่
มาเฮ็ดไปเขาสนาม
โอ้ อ่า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  เฮ็ดเฮ็ดอยู่ตารางเฮือนนี่เลย
เลย
เออ
เพราะอาศัย บ่อยากมุ่ง
อืมอืมอืมแม่นได้จะเฮ็ดถึกแล้ว
เฮ็ดให้เพราะว่าเรามันชั่วคราว
อืมอืมอืม อ๋อพี่น้อง โอ้นี่เพิ่นก็เวะกันยังอีกได้คักเลยเนาะเฮ็ดมาเถอะ เออ บ่ธรรมดา คัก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 พี่น้องเอ้ย เออ แน่นอึบอึบอึบได้เนาะ
เลย
ยังใหม่เด้พี่น้องเอ้ย อืม ส่วนหลายบ่ได้ค่อยมีได้แบบนี้นะ เดี๋ยวนี้ มันเฮ็ดมันจะเฮ็ด บ่มีคอก เนาะเฮือนรถไถ พี่น้องเอ้ย อ่า เฮ็ดแบบนั่งแบบง่ายๆเลยนะ เออโธ่ ได้การได้การ โอ้อ่าโอ้ อ่า เข้าขึ้นมันได้แล้วเถื่อสาวสอบ อ่า สิบืน งาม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 พี่น้องเอ้ย อืม อืม โอเค จบบริบูรณ์บัดนี้เนาะ
เลย
เหลือแต่หาเงินเติมน้ำมันมัน <laughs> อ่า คัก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  ยังแต่บักนี้ได้นี่ท่านได้ลองนี่ ปปีหน้าพุ่นละ
นะ
ปีนี้แล้วเด้อเด้
แล้วนะพี่นา
สุดลงตมอันนี้พี่น้องเอ้ย ปีหน้าก็ลองบาดนี้อ้าโธ่ แบ่งเรียบร้อยบ่นากับเพิ่นแบ่งให้เรียบร้อย
เพิ่นแบ่ง
โอ้เป็นผู้ของเจ้าของแล้วนะเนาะ
พูดของเมีย
อ่าๆนั่นแหละเมียก็ทำของเจ้าแหละก็นำกันนั่นนะ เมียกับเมียเจ้าเนาะเออ เออ แล้วก็ไปถูกต้องแล้วใช่เจ้าจะได้รถไถเลยถูกต้องแล้ว
เลย
เพราะว่า นั่นคือไปเฮ็ดนาคนที่ว่าเพิ่นเพิ่นปะเพิ่นนั่นเนาะ
เลย
อืม พี่น้องเอ้ย นาคนที่ว่าเพิ่นบ่เฮ็ด อ่าเพิ่นไป หาเงินหาทองก็มีหลายอยู่เด้
เลย
แถวบ้านข่อยก็ เออเอามานั่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ หาเงินหาคำแล้วก็ อ่า บ่มาตั้งแต่บ่มาหลายปีเพิ่นก็บ่อยากให้เป็นนาเหื้อบ่อยากให้ปะนาก็เฮ็ดเอา หลายอยู่ อืมพี่น้องเอ้ย
นี่เพิ่นก็มีคนบอกอยู่บ่ให้ไปเฮ็ดพี่นา
บอกเลย อืม
แต่ว่าฟังเบิ่งก่อนเบิ่งให้หน้าก่อน
อืมอืม
ยังบ่ทันได้เห็นนะ
อืม
ให้เพิ่นบอกให้เฮ็ด
อืมฮู้ได้รถไถแล้วบอกเลย
ว่าแต่เก่าเพิ่นก็บ่เฮ็ดแต่เฮาบ่มีแนวเฮ็ด
อ่า
เฮาอาศัยของหมู่แล้วเฮาก็บ่อยากเฮาก็ให้เพิ่นไป
อืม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 
เฮาก็เฮ็ดซำนี้ก็เกรงใจเพิ่นนะ
อ่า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 จัดเต็มแล้วชนะ
มีมีของเองแล้วก็
เออ
ว่าสิเฮ็ด
อ่าเมียก็เช่าแหละ
โดย
อ่ารถก็ได้เลย
โดย
ลุยรู้ได้ป่ะนี่อ่าระวังตะเขียวเลย <laughs> ลุยหลายจะได้เก่งถึกเออเก่งรถไถขึ้นเขียวรุดไปแห้งแล้วพี่น้องเลยอ่า
อืมยินบ่แม่เว้าเขาบ่มีเงินอยู่
อืมดึงได้แล้วสำนีก็ได้เนาะก็
เพิ่น โดย
ค่อยเฮ็ดค่อยหาไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเออผู้ใหญ่เพิ่นก็ช่วยหลายแล้วอ๋อ <coughs> สำนี่ไปหาเงินอยู่ไทยก็จักจักปีเจ้าสิได้
โดย
เออนั่นแหละค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปเดี๋ยวมันก็ได้ดอก
โดย
อ่า
หาก็แล้วสองสามมื้อนี่แหละ
อื
น้องก็เลยโทรใส่บ่าว
ม อืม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 
ของบ่าวว่าเฮ็ดเรือนรถแล้วโทรใส่นี่เด้อ
อืมมาเบิ่งกันแล้วมันเรียบร้อยเนาะ
โดย
มาตะกี้ก็ยังแต่มาคิงมันขี่เต้นเต้นเต้นมาคืออ่าตีนรุดด้วยกระทึกนั่นก็ได้
โดย <laughs>
อ่าพี่น้องเอ้ยมันก็มาเบิ่งมันงามเนี่ยเขาลูกเขาลากคักบัดนี้ก็ได้
โดย
ไปให้ไปหน้าสบาย
โดย
โดย
ไปหน้าได้หรือบ่
ไปบ่ได้เลยยังบ่แล้วข่าว
เนี่ยนี่เพิ่นยังบ่แล้วเขา
โอ
เพราะว่าเพิ่นบางทงก็ใส่ข้าวงั้นข้าวกลางนะเฮายังไปบ่ได้เขาดอกเพิ่นบ่ลิ้นลายนะ
้ โอ้ ตายเออมันก็จอดไว้นี่แน่เนาะ
อืม
เดี๋ยว
โอ
สอบแล้วหมดพู้นแหล้วจึงไปได้
จะได้สอบ
้ย
เพิ่นแล้วเพิ่นแล้วเขาดอกเขาอันนั้นนะ
อืมก็บ่จงทางให้กันในบ่ซั่นน่ะ
บ่ได้จง
บ่
โอ้ย
มีแต่ให้นะ
มันจะให้หน้านะ
เอออันนั้นเทื่อสมมุติว่าเฮาเฮ็ดดำแล้วน้ำหลังหมู่ได้ซั่นน่ะเฮาสิเอารถเอารางออกทางไหน
บ่เฮาขอไตเพิ่นไตคัน
โอ
ขอไต่คัน้มา
ไปนำคัน
<laughs> เอ้ยลำบากแล้วนาอยู่กลางหมู่บ่มีทางเข้าอืมโอเคแล้วชนะข้อยก็สิไปเวียกต่อหลายหม่องหลายบ่อนบัดนี้เด้อ
โดย โดยโดย
โดย
ภาคขอบมุกขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นแหน่เพิ่นซอยตั้งแต่ต้นจนจบจนฮอดมื้อนี้ได้รถได้รางแล้วเรียบร้อยบัดนี้นบมือเว้าทีละคนก็ได้อาจจะเว้าก่อนก็ได้บ่เผ็ด
เออขอขอบใจเด้อพ่อแม่ทั้งภายในและต่างประเทศที่ช่วยเหลือตั้งแต่เริ่มต้นที่จนฮอดปลายแล้วจนมาเห็นแสงสว่างในมื้อนี้จนเห็นจุดนี้เขาขอขอบใจน้ำลายอย่างสูง
อืม โดย โดยอ่า
ขอให้ท่านจงสุขภาพแข็งแรงตลอดปลอดภัยเจ็บไข้ก็บ่ให้มีการปลดทางก็ให้ปลอดภัย
โดย อ่ะ
สาธุ
โดยอาสนะอวยพรให้ผู้ใหญ่เพิ่นแหน่
ขอขอบมกขอบใจให้อยู่ดีมีแรงให้อายุมั่นขวัญยืนให้ร่ำให้รวยให้มั่งให้มีเด้อสาธุ
โดย ไปฉันกลับก่อนเด้อมื้อนี้เด้อสิพาไปเวียกต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยโดย โดยโดย
ไปสำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้มาเยี่ยมมายามทาง
โดย
ครอบครัวน้องนามาเบิ่ง
โดย
โดย
อ่าคอกรถไถของเพิ่น
โดย
อ่าแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุขุทุกคน ที่ได้ยื่นมือเข้ามาซอยทางน้องเพิ่นตั้งแต่ต้นจนฮอดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนความเจ็บอยู่ได้ความไข้อยู่สมีปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อสาธุและสำหรับวันนี้บ่เตียงขอตัวเดินทางก่อนอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคน
โดย โดย
พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้
สวัสดี
อพี่น้องเอ้ยไป
สบายดี บ่เห็นแต่มา